คุณวิเทพเจ้าคะ อืมเมื่อไหร่ คุณราตรีจะมาเหรอจ๊ะทำไมมันนานจัง แต่ ตอนกลางคืนก็ยังดึกแล้ว พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะสินะมะยม เออ อืม ว่าแต่คุณราตรีทำไมถึงยังไม่มาสักที ข้าก็ไม่รู้ เจ้าค่ะ ใครมายืน อยู่หน้าเรือนเนี่ย มองไม่ชัดจังเลย แต่ต้องไปดูใกล้ๆก่อน ว่ามันใครยืนเนี่ย เดี๋ยวนะ นั่นมณีรัตน์นี่ เดี๋ยวนะมณีรัตน์เขามันยืนอยู่หน้าเรือนตอนกลางคืน เฮ้ยมันมีสติหรือเปล่าเนี่ย ต้องรีบเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยสิว่าใครยืนน่ะ เออคุณคะ อืม มีอะไรเหรอจ๊ะทำไมต้องมายืนอยู่หน้าเรือนเหรอ เดี๋ยว นั่นเขาไม่ยอมตอบนี่ แต่ต้องหนีดีกว่านะ คิดว่าจะตอบข้าพูดเหรอ มณีรัตน์ แก แกมาทำอะไรที่นี่ฮะ เออเออฉัน เออ ไม่รู้ค่ะ ถ้าไม่รู้แล้วใครมามาบอกให้มาอยู่ใกล้ๆฉัน เออ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่หนีก็ว่า หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แก แกอย่าตามอามฉันหนี หยุดนะ โอ๊ย นี่ แกกล้าหนีบฉันเลยเหรอ ไม่อยู่แล้ว อย่าไปเลยนะ แกกลับมานี่ โอ๊ย ล้มอีกแล้ววะนี่ เดี๋ยวนะ ใครมาอยู่ข้างหลังเนี่ย อืม แกจะต่อสู้ฉันไม่ได้หรอ เฮ้ย มณีรัตน์มาได้ตอนไหนนี่ ฉันจะต้องผลักแก โอ๊ย นี่ ฉันจะต้องหนวดให้ตกนรกไปซะ <laughs> โอ๊ย เจ็บว่ะ ปล่อยดูดิ กูไม่ปล่อย <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เจ็บว่ะ โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ย ฉันจะต้องเหยียบให้ตาย <laughs> โอ๊ย นางมะยม เจ้าคะ เดี๋ยวข้าขอตัวไปเดินเล่นดีกว่า แต่ข้านอนไม่หลับนะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะหนวดให้แกแกให้ตาย โอ๊ย ปล่อยข้าไปเถอะ โอ๊ย โอ๊ย หายใจไม่ออกสักทีเลยเหรอวะ โอ๊ย ช่วยด้วย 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 โอ๊ย <gasps> ไม่นะ ผี ผีนี่นะ นี่นางผี อย่าเข้ามาเลยนะ แกจะทำอะไรฉัน โอ๊ย นี่ บีบคอข้าเหรอนี่ โอ๊ย นี่ แต่ข้าหายใจไม่ออกเลยนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ตายแล้ว เมื่อกี้ผีราตรีมันถูกบีบคอ เอิ่ม คุณมณีรัตน์เหรอจ๊ะ ใช่นะสิ ผมเห็นอยู่ ผีราตรีมันมีชีวิต แล้วมันบีบคอคุณมณีรัตน์เลยนะคะ ตายแล้ว จริงๆด้วย แบบนี้มันจะทำยังไงดีอะ ไม่รู้นะสิ เออเออ เดี๋ยวข้าไปดูเองนะ เออ ได้ครับ จ้าจ้า ราตรีลูกพอได้แล้วเถอะลูก ใช่สิราตรี พอได้แล้ว เชื่อแม่สิลูก ฮะ
มือถือนะมันฝากได้เจอ
คุณราตรี ราตรีเป็นไรไปอ่ะ ราตรีไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ คุณวิเทพจ๊ะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ นะ คุณวิเทพ ฉันไม่ได้ทำจริงๆ นะ เชื่อฉัน